ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทางช่องของสงกรานต์นะคะมื้อนี้จะมาตามแนวทางโค้งสุดท้ายของแม่ไล่ค่ะพี่น้อง โค้งสุดท้ายมื้อนี้แม่ไล่ได้ยินว่าฝันดีนะคะฝันดีค่ะ คือเก่าพี่น้องเอ้ยกะ เพิ่นให้เลขไว้ตา ต้นงวดแล้วก็บ่หลายโตนะคะ จะเป็นโตใดอีก หรือจะเปลี่ยนหรือว่าจะได้มาอีกโตใหม่นะคะ ได้ยินว่าได้เป็นโตค่ะพี่น้องเลขสื่อง่ายว่าสัตว์ จะเป็นโตใดนะคะเฮาก็ไปตามกันเลยนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะแม่ไล งวดนี้ งวดนี้ เข้าเจ้าว่าเลขมาแห้ง
ติตัวใดบัดนี้
เลขมาแห้ง โต สามหาก็มาอยู่ดิแม่มาแห้งอยู่ดิ
อันนี้ก็เจ้าเขียนให้อัน
สามหาก็เด้
อันเพิ่นเขียนให้เมื่อวานนี่เนาะยังว่าไปคันเมื่อคืนนี่แหละ
จ้ะ
เพิ่นเขียนให้อันห้า เจ็ดห้า กับอัน เจ็ดห้าศูนย์ ก็เจ้าไปลงเอาว่าไอ้หัวหมูเพิ่นมาบอกชื่อๆแถวบ้านเกนี่
อืม อืมงวดประจำวันที่
มันเอามาให้เมื่อวานนี่มื้อ เออเมื่อคืนนี่
หนึ่งพฤศจิกายนแม่นบ่ค่ะ
เมื่อคืนนี่เลยมาพันอันนี้แหละเอาของเพิ่นนั่นแหละเพิ่นเขียนให้
เออ
เอาของเพิ่นนั่นแหละมานั่น
จ้ะ
อัน มันเป็นห้าเจ็ดห้า อืมอันเพิ่นให้เนาะให้มานั่น
เพิ่นให้มาห้าเจ็ดห้า
เออเพิ่นเขียนให้เมื่อวานนี่เพิ่นว่าอันอยู่ขันน้ำมนต์ อยู่ขันน้ำมนต์นั่นอัน มันเป็นอันเก้าห้าศูนย์
อืม
เออเก้าห้าศูนย์นำ
อืม
เอออันเพิ่นเขียนให้เมื่อวานนี่นี่เพิ่นเขียนให้สองคู่เมื่อวานนี่นี่
คือผู้นี้เคยเอามาให้แม่ประจำแม่นบ่
โอ้ยเพิ่นเอามาให้บ้านนี้เป็นประจำ แถวนี้นี่
เก้าห้าศูนย์
อืม
เป็นเลขสามตัวบ่แม่
กับอันเออเป็นเรียนเลขสามตัวหมดเพิ่นให้นะเพิ่นให้ซื่อดอก
อ๋อ อืม
บ้านนี้อันอีตาบ้านนั้นมาขายปลาเพิ่นมาให้ตัวหนึ่งอีกที่บ้านนี้มาเขียนให้หนึ่งหกหนึ่ง
<laughs>
เอออีตาหนึ่งกับ
เออ
สองห้าสอง
โอ้
ก็เจ้าถือดุดิ
อืม
ก็เจ้าถือ
คนผู้นี้ก็เลย
เออคนบุรีเพิ่นก็ถือดุเพิ่นว่าซื้อเบิ่งได้เด้องวดว่าหั่นข่อยบ่ได้ซื้อนำมันเพิ่น
อืม นี่คือเลขเพิ่นเอามาให้
เออมีแต่ได้เพิ่นมาให้พร้อมกัน
อืม หนึ่งหกหนึ่งว่าติแม่
อืม เออหนึ่งหกหนึ่ง
หนึ่งหกหนึ่งอันนี้เขียนไว้บ่บ่แยกให้เด้อค่ะเพราะว่า
อืม เออเออบ่แยกบ่แยกเอาแต่กระเจ้าสิแยก
เออ กับอีก กับอีกอีกอีหยัง
กับอัน สองห้าสอง
สองห้าสอง
อืม
ว่าเพราะว่ามันสิหลายตัวนะก็แต่ว่าหันเขียนไว้
ให้เพิ่นแยกเอา
ในเพิ่นแยกเอา
อืมอืมอืม
นี่คือแม่ได้มาจากเข้าเจ้า
เออเพิ่นเขียนให้เมื่อวานนี้เพิ่นมาขายฟอยเพิ่นก็ได้เขียนให้
เพิ่นเขียนให้ อื ม
ไปเสี่ยงเบิ่งได้แม่ใหญ่มื้อแลงว่าซั่นคอยไปเอามาแต่พู้นนั่นบ้านนั่น
อ่า
ทั้งอันอิหยังก็อันเขาเอิ้นทั้งกาฬสินธุ์ทั้งคนแหละ
จ้ะ
เออ
เขาเจ้าเอามาเขาเจ้าเคยถือวันเถาะ
อืมน้องกรุงอันกำนันพุ่นน่ะน้องกรุงอีหยังพุ่นน่ะ
โอ้โอ้น้องกรุงกำนัน
ทางบ้านโคกแง่ทางบ้านพุ่นน่ะเขาเจ้าเอามาน่ะเขาเจ้าไปเฮ็ดบ้านที่ดินให้เขาเจ้า
จ้ะจ้ะจ้ะอืม อืม
มานี่ได้ถวายหัวหมูเพิ่นว่านั่น
อืม
อืม
เลขเพิ่นเอามาให้ดอกนี้ระบุไว้นำกัน
อืมอันอันเก่าๆนั่นเพิ่นมาซีมใส่หูเมื่อคืนนี้กั้บเอาเงินให้มีแต่เหรียญสิบเต็มกำเนาะ
อืม โอ ของแม่น่ะ อื
เอออันเพิ่นเอาให้นั่นอาใบกับเอาเคิงเนี่ยเอามาให้
ม ที่แม่ อันนี้คือฝันแม่นบ่ค่ะ
เอออันนี้อันนี้ความผันเมื่อคืนนี้โอ้ยอันแม่ป้าเจ้าอย่าลืมซื้อเด้อข่อยมาบอกเจ้านี่โตใดโอ้ยเลขบ่ได้กลับยากดอกว่าซั่น
เออ อืม
นั่นยายก็มาขายเลขอยู่เอาเงินให้ข่อยว่าข่อยข่อยว่าโอ้ยสิเอาเงินไสซื้อเพิ่นได้เอาเงินให้ข่อยหรือใดล่ะติเลข
อืม แสดงว่าเฮาได้เลข
เอาเงินจนเหลือกับมือว่ะถึงเงินเหรียญสิบถึงเงินเหรียญบาทนี่หน่อยเงินเหรียญบาทแต่มีแต่เงินเหรียญสิบโอ้ย
เออ อื
เต็มจนว่านั่นพอเดี๋ยวเนาะ
ม มันเหรียญสิบมันจะบ่ออกสิบหลอนๆซะติแม่
นะ
มันจะบ่ออกสิบหลอนๆซะติหั่น
จักแล้ว
อืม เอาเงินมาให้มีแต่เหรียญสิบ แต่ว่าหันบอกว่าให้ซื้อเก้าเก้า
เออเลขอันเลขบ่ได้กลับเด้อแม่ป้าว่าซั่นอืม
อืม อืม
เอาหกหกนำเด้หามันหามันอวยหัว
อืม มันอวยหัวก็เป็นหกหกได้
อืมเพิ่นซีมใส่หูบักคักสองเทื่อเพิ่นว่าสิไปนาเพิ่นว่าสิหาบหยังไปนาฟื้นมาบอกอีกเนาะ
อืม แม่ฝันได้ตัวเลยคือเก้าเก้า
อืม
ซื้อง่ายอาจจะเป็น
คือว่าแต่ความผันเนาะโอ๊ย
เออ
จักมันจะเป็นจั่งใดแหละอืม
อันนี้คือความฝันแม่ อันนี้คือเลขเพิ่นให้มาก็เอาไว้อยู่
อืม
ให้เพิ่นไปซื้อเอาอยู่ในนี้เนาะค่ะ
เลขอันเลขผูกคอตายอย่างงี้นะ
ฮะ
เขียนหกศูนย์นำแน่ลูกผูกคอตายเพิ่นมา
โอ้
มาท้อความผันนั่น
ที่
มาท้อความผันพี่อ้ายเขาก็อันเป็นอันหลานข้อยเพิ่นเป็นพี่อ้ายเขาเนาะ
อืม
ฝันว่าอั่นมาบอกเลขล่างอันหกศูนย์มันมันผูกคอตายวังหนึ่งนี่น่ะ
โอ
อื้มอันเลขล่างหกศูนย์เลขบนนั่นศูนย์นั่นสี่แปดว่าซั่นอายุมันผัดอันสี่สิบหกเนาะบักอันนี้
อืม
อืม
คนตาย คนผูกคอตาย
เออมันผูกคอตายบัดนี้เจ็บดูกเจ็บเดียวแล้วมันก็เลยมาท้อความผันพี่อ้ายมันวังสองสามมือ
โอ้เลยบ่เข้าความฝัน
เออมาเข้าความผัน
บอกหกศูนย์
บอกอันหกศูนย์ล่าง
อืม
อันข้างบนนั่นศูนย์สี่แปดว่าซั่น
ลาง
อืม
โอ้งวดนี้หลายตัวงวดนี้
เออหลานโตแล้วแต่เพิ่นสิมักตัว
อืม เออ ศูนย์สี่แปดว่าติ
อืม เออศูนย์ศูนย์สี่แปดอืม
บนน่ะอันตัวนี้
บน อืม
โอ้บอกฮอดบนฮอดล่างเลยตัวนี้
เออเลขอันเลขล่างอันซื้อหกอันศูนย์เด้อเลขบนซื้อศูนย์อันสี่แปดว่าซั่นมันบอกนั่น
อืมคนผูกคอตายมาบอก
มันผูกคอตายวังหนึ่งนี่นะ
อื
วังบ้านละพ่อเดือนพ่อดาวอยู่เนาะ
ม อืม
อืม
มันเคยออกแม่นบ่แม่ผู้ผู้ผูกคอตาย
โอ้ยตะกี้นั่นนั่นคุ้มนั่นนั่นผูกคอตายนั่นกับอันนอนตายนั่นบอกออกเป็นโตเนาะ
อืม
อืม
อืม คนผูกคอตายมาบอกหกศูนย์บนศูนย์สี่แปดว่าติแม่
อืม อืม
อืม
ล่างนี่เป็นหกศูนย์มันว่าซื้อเอาเลย
จ้า
มันบอกมันบอกพี่อ้ายมันืนั่น
อ ม
อืมมันบอกพี่อ้ายมันเด้อืมอืม
อืม คนในบ้านนี่เห็นบ่ค่ะ
บ้านเขาโบนั่นน่ะ
โอ้บ้านคำปะโอ
เออวันนี้ร้านข่อยนี่บัดอันลูกพญาหนูจันทร์บัดเป็นพี่อ้ายเขา
โอ้ค่ะ
อืม มันกันกะป้ากันแล้วแหละวะป้ากันแล้วล่ะ
อืมหันมาให้หันมาเข้าความฝัน
อืมอืม มาเพราะความผันนั่น
อ๋อ
พี่อ้ายหัวหัวไม่พี่อ้ายไม่มันนั่น
อ๋อ มาเข้าความฝัน
อืม หลานข่อยเลยมาเว้าบันพัง
จ้า
อืม
มันก็น่าแปลกเนาะ
อืมอืมอืม
มาเข้าความฝันคาเทียแล้วมาบอกคิว
บอกตรงๆเลยดี
อืม
หกศูนย์นี่มุเจ้าซื้อเลขล่างเด้ออืม
อืม เอาหกกับเก้ากับตัวเดียวกันเด้อพี่น้องเด้อ
หกกับเก้าก็ตัวเดียวกัน
แต่ก็บ่เขียนให้ดอกมันจะหลายโตไปนะคะ
อืมบ่เขียนให้ดอกให้เพิ่นแยกเอา
เออให้กลับหัวเอา
ให้เพิ่นแยกเอา
จ้าแล้วก็แยกเอาเด้อค่ะ
อืม อืม
เพราะว่ามันจะมีเลขสามสามก๊อกนะคะ จะเป็นเลขเพิ่นให้มานะคะ เลขเพิ่นเอามาให้ และก็ความฝันของแม่นะคะก็เป็นเก้าเก้าค่ะพี่น้อง เพิ่นว่าเอาแตะเหรียญสิบมาให้ก็เลยเอาสิบหล่อนๆไว้ซื่อๆเด้อค่ะ พี่น้องเอ้ย
อืม มีแต่เงินเหรียญสิบเต็มเหลือกำมือว่ะ
ก็เลยเอาหนึ่งศูนย์ไว้ให้นำ
คอยให้คอยให้เจ้าไปซื้อเลขเด้อแม่ป้า
กลับเอาค่ะศูนย์หนึ่งก็ได้
อันเจ้าจะซื้อหน่อยเด้อ เจ้าซื้อตัวละเจ็ดสิบบาทว่าจั่งซี้ดิอืมเว้ามื้อเว้าเมื่อคืนนี่
อื ม ซื้อตัวละเจ็ดสิบบาท
เออ ว่าเจ้าซื้อโลดตัวละเจ็ดสิบบาทว่าจั่งซี้เว้าเมื่อคืนนี้
เอา เจ็ดสิบคือว่าเอาหันแม่เจ็ดศูนย์นำตัวนี้
อืม เจ้าจะซื้อหน่อยเด้ออีข่อยก็บ่มีเงิน
เอ อ
เงินข่อยเอาให้เจ้านั่นเอาเลย
เอาเจ็ดศูนย์นำเด้อพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นปากออกมาว่า
อืม
ซื้อตัวละเจ็ดสิบบาทว่าติอืม
อืม เจ้าอย่าซื้อหน่อยว่าจั่งซี้เลขบ่ได้กลับดอกว่าแนวนี้ดิ
เออ
อืมเพิ่นว่านั่นอืม
เจ็ดศูนย์นำเพราะว่าบอกให้ซื้อเจ็ดสิบบาทอยู่
อืม
คาเทียมันแมนความเว้าของเพิ่นเนาะ
อืม
อืมถ้าเรียนอืมความฝันก็เว้าไปตามความฝัน
ก็คือว่าล่ะความผันเนาะโอ๊ย อืม
เออ อันหนึงก็เป็นเลขเพิ่นให้มาเออค่ะ พี่น้องเอ้ย เลขให้มาอันนี้เลขความฝันเฮ็ดไว้อยู่ดอกค่ะเป็นล็อกเป็นล็อกอยู่ดอก
อันนี้ก็เจ้าถือคุอันนี้ก็เจ้าถือคุงวดนี่
อืม
อืม
เจ้าถือทุกงวดเฮาก็เอาไว้
หก หกสองเพิ่นก็ถือ
อืม
อิหยังก็อีเพิ่นก็ถือเรียนกันอยู่พ่อใหญ่บ้านเตยนี่เพิ่นมาขายปลากระดีนั่น
อ
มาขายกุ้งใหืญ่เพิ่นแวะมาให้ซุเทื่อพ่อใหญ่นี่เพิ่นมาเอาตองอยู่นี่ไปห่อข้าวต้มเนาะยามเป็นบุญนะลึงกันนะนะหมู่เดียวกันนะนะ
ม อืม จ้าจ้า จ้า อืม เอาค่ะ ก็ขอขอบคุณแม่นะคะ ที่ให้แนวทางนะคะ ของทางช่องมานะคะก็เป็นเลขหลายโตเฮากะใส่วิจารณญาณในการรับชมเอาเด้อค่ะพี่น้อง
มักจั่งซื้อตัวบัดติเลือกซื้ออืม
อืมมักกะจังจัดอืมขัดกะจังผ่านเด้อค่ะพี่น้องอ้าวนี่แหละค่ะเลขแม่เทิงมีผู้ให้เพิ่นมานะคะ
มักแล้วก็คัดเลือกเอาตัว อืม
ผู้ให้มากะห้าเจ็ดห้า
ให้เพิ่นมาเสื่อง
เก้าห้าศูนย์ หนึ่งหกหนึ่ง สองห้าสองผู้ใดมักตัวใดก็จัดเด้อค่ะ แต่ความฝันของแม่นะก็คือมีคนเอาเงินเหรียญสิบมาให้และก็บอกเลขเก้าเก้าเด้อค่ะพี่น้อง
จะ จะเหลือกำมือเนาะ อืม
และก็บอกให้ซื้อเจ็ดสิบบาทว่าสั่นเพิ่นว่า
อย่าซื้อน้อยอย่าซื้อตัวละเจ็ดสิบบาทโลดเขาว่าซั่นน่ะ
นะคะ ซื้อตัวละเจ็ดสิบบาทนะคะเก้าเก้าก็เลยหันหัวให้เป็นหกหกค่ะพี่น้อง แล้วบัดนี้ก็มีเลขผูกข้อตายคนผูกข้อตายมาบอกพี่อ้ายว่าสั่นบอกตัวเดียวว่าลางหกศูนย์และบอกบนศูนย์สี่แปดนะคะซื้อแยกแยะเอาเด้อค่ะพี่น้อง มักกะจัดคัดกะพานค่ะ นี่แหละค่ะคือแนวทางของแม่ไล่ในงวดประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายนหกเจ็ดนะคะ โชคโชคหมานหมานน้ำโค้งสุดท้ายของแม่นะคะ
เฮงๆเลยบัดติโอ๊ยให้เขา
ขันผู้ใดถือผู้ใดใดน้ำแม่กะมาเป็นกำลังแรงใจให้แม่ในเด้อค่ะ คลิปนี้ก็ขอคนละไลค์คนละแชร์เหมือนเดิมค่ะพี่น้องเอาเป็นแนวทางสื่อฉลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเฮ้าค่ะ คลิปนี้ก็ขอสวัสดีค่ะ